นั่นแหละครับ คนเยอะจริงๆนะครับคนไม่ใช่น้อยๆนะคือพูดง่ายๆตลาดเนี้ย มันมีทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอาหารการกินพวกผักสดอาหารสด อาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดแนวของผมที่มีอยู่ไม่มากนะครับก็เหมือนเป็นการเรียกลูกค้ามาซื้อนะครับ ก็มีค่าเข้ากันไปนะ หลักๆเลยน่าจะเป็น ของกินแล้วก็เสื้อผ้ามือสองนะครับ ของกินเยอะเลยตลาดนี้ก็คือ มาเดินแล้วก็ได้ทั้งของกินแล้วก็ได้ทั้งเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ของเก่ามือสองนะครับนี่ดู บรรยากาศแบบโอ้โห คือย่านนี้มันเป็นย่านที่ชาว เพื่อนบ้านนะครับต่างด้าวต่างๆเขาอยู่กันเยอะ นะครับก็คือจุดขายจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับท่านที่ชอบ ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินที่ไม่แพงนะครับ นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้ไม้ละ10 บาท15 บาท10 บาท5 บาท ซื้อกันเต็มเลยนะ เนี่ยคึกคักมากนะครับ บรรยากาศนี่ต้องบอกว่า คึกคักจริงๆคนนี้เยอะ คนเยอะนะของไม่ค่อยเยอะนะ ของเก่าไม่ค่อยมากอะไรมากมายนะ ของเก่าไม่ได้ว่ามันเยอะนะครับมีไม่ค่อยมากนะ แต่ว่า คนเดินเยอะมากนะครับ นะครับไป ผมไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เดินออกมารอบซอยนะ เสื้อผ้าก็จะเป็น เสื้อผ้าแนวมือสองนะ ของกินฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ วันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับตลาดนัด พระประแดงอาเขตนะครับ ตรงนี้ วันอาทิตย์ก็มาเดินได้นะครับชิวๆนะ มาหาของกินมาหาเสื้อผ้านะครับ40 บาทเดี๋ยวผมให้ดู ตัวละ40 บาท เสื้อแขนยาว10 บาทเนี่ย10 บาทไม่แพง ถูกมาก ตัวละ100นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับเห็นชาว เพื่อนบ้านชาวต่างด้าวชาวพม่าเมียนมา พี่น้อง เพื่อนบ้านเราอะครับเยอะนะเยอะมาก และจุดขายผมว่าก็น่าจะขายจุดกลุ่มนี้แหละ ตัวละ80กางเกงตัวละ80ของเก่า อ๋อ เก่าจริงๆนะเนี่ย
จ๋า20 บาท เลือกเลย20
จ่าย20 บาท
บาท
เรียกโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเครื่องนวดคุณภาพสูงปลอดภัย นวดแก้ปวดหายได้ทันที จริงๆนะครับ
เริ่ม
เอาใบละ100นะครับ
79 บาท79 บาทนะครับท่านที่ปวดหัวเข่าเรียกเข่าเสื่อม ปวด ต้นเท้า เรียกโรครองช้ำท่านที่ต้องการ หายปวดจากอาการที่ทนทุกข์ทรมาน มาหาเราได้79 บาทเพียง79 บาทนะครับ เดินครับด้านนี้ครับมหัศจรรย์เครื่องนวดคุณภาพสูงนวดแก้ปวดหายปวดได้ทันที เริ่มที่79 บาทเพียง79 บาท
นะครับไป เดินต่อไปผมจะพยายามให้ดูว่า ตรงส่วนเนี้ย เขาก็จะขายเสื้อผ้าประมาณเสื้อผ้า มือสองนะครับ ตัวละ10-20 บาทนะฝั่งนี้นะ เนี่ย10 บาทนะครับ เสื้อตัวละ10 บาท ถือว่าถูกมากเลย
ราคานะจ๊ะเลือกก่อนจ้า
ขอโทษครับ ชนกันซะแล้วไปเราเดินเข้าในดีกว่า แล้วหมุนหน้าหมุนหลังไม่ว่าชนคนอื่นเขา
เบาไหมจ้าใบละ20ค่ะ
นะครับก็ แนะนำอีกตลาดนะครับตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ วันนี้ก็มาบุกตลาดเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ มือสองก็มีส่วนด้านหน้านิดเดียวนะ ไม่มากนะครับ เนี่ยครับส่วนกางเกงตัวละ100เสื้อผ้าตัวละ100นะครับ มันมีส่วนตรงนั้นส่วนหนึ่งนะที่เป็น อันนี้ก็ประมาณ40ตัวละ100 40ตัวละ100รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะตัวละ10 บาทนะครับแต่ว่า สภาพค่อนข้างเก่านะ ผมดูแล้ว มัน10 บาทก็จริงอะแต่มันเก่า อันนี้ก็10 บาทครับ ตัวละ10 บาท เนี่ยตัวนี้มันตัวละ10 บาทนะ แต่ว่า ส่วนกางเกงมันเก่าแต่ว่าเสื้อมันใหม่อยู่นะ เนี่ยเสื้อตัวละ10 บาทนะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ โอเคนะ10 บาทเอง นะครับเนี่ย มันจะเป็นโลโก้ของไทยประกันชีวิตอะไรประมาณนี้ เนี่ยเสื้อเกาหลีเสื้อชุดนอนนะครับ10 บาท20 บาทนะครับ ยังแพงหน่อยก็ตัวละ100นะ เนี่ยตัวละ20 บาทนะครับเดี๋ยว เราเดินเข้าข้างในกันนะครับ
ผงทานวดถูกด ยาดมสมุนไพรยานวดสมุนไพร
ข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า ประมาณเสื้อผ้าค่อนข้างใหม่นะ ใหม่บ้างเก่าบ้างนะ อันนี้ตัวละ50เนี่ยพัดลมอะไรประมาณนี้ที่เขาเอามาลดราคา วันนี้ก็จะพาเดินให้ทั่วนะครับ ถือว่าเดินดูตลาดแล้วกันนะครับแนะนำตลาดอีกตลาดหนึ่งนะพระประแดงอาเขตในวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ประมาณ 4-5 โมงนะตอนนี้ แดดก็ยังร้อนอยู่นะวันนี้ไม่หนาวนะครับ
ดูได้เจ้า
เกงก็ 199
ยาหอมยาหอมสมุนไพร
อันนี้ค่อนข้างจะเป็นเสื้อผ้าใหม่นะครับ
ยาหอมวัดโพยาหอมสมุนไพรยาหอม108อ่ะทาสมุนไพรฟรีเชิญท่านนี้เลย คุณน้องมา
ยาหอม
สีเขียวๆที่หอมตัวเล็กมานี่แตะไว้สุดลงหน่อยฟรี
ตัวละ100นะครับ
ฟรีครับฟรี
120
แตะ50 2 ขวด100หอมหอม หอมชื่นใจดีไหมแม่หอมหอม
ตอนผมมาครั้งก่อนนะตรงนี้
ฟรีฟรี แม่ทาฟรีทาฟรีสูดดมได้เลยตัวเล็กมานี่
ขายเสื้อผ้าแบบ คือเยอะมากอะ
สูดดมไปเลย หอมชื่นใจ
<laughs> สวัสดีครับ ตรงนี้ขายลำโพงบลูทูธนะครับ
ดูได้เจ้า
ลำโพง DIY นะครับ ผมมองไม่เห็นเลยอะ ขอโผล่นิดนึงได้ไหม เนี่ยก็จะเป็นลำโพงประมาณนี้นะครับลำโพง DIY
ยาดมสมุนไพร
เสื้อ สี่ตัวร้อยนะเสื้อยืด
มานี่มานี่มานี่ ฟรีฟรี ทาฟรีทาฟรีทาฟรี
กางเกงนะครับอาจจะวูบวาบวูบวาบนะขออภัยด้วยนะครับวันนี้เดินแบบเหมือนเราเดินกันเองแล้วกัน
ดูได้เจอ คลายเส้นนวดเส้นนวดปวดเมื่อยตามร่างกายเชิญครับ
นะครับ ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะ ประมาณ70 บาท
ยืนเฉยนะ ยาหอมสมุนไพรยานวดสมุนไพรฟรี เชิญเลยหอมหอมชื่นใจ ทาไปเรื่อยๆสูดดมให้หอมให้ชื่นใจ
เกงยีน 80
ดูได้จ้า
เกงตัวละ100
มาเลยพี่น้องมาเลยเสื้อผ้าเด็กด้านนี้เลย
เสื้อเชิ้ตตัวละ100
ฟรีฟรี
นะครับ
ทาฟรีกันด้วยพี่น้องพี่น้อง
ยาวมาถึงนี่เลยนะโอ้โห
เชิญหอม
มันยาวมาถึงนี่เลยนะท่านผู้ชม เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมพาเดินยาวๆเลยดีกว่า
ดูได้เลย ดูได้เลย ทานวดคลายนวด
สนใจเสื้อผ้านะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับตลาดพระประแดงอาเขตเนี่ยก็ถือว่าเป็น แหล่งรวมของเสื้อผ้านะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะท่านผู้ชมวันนี้เดินเที่ยวด้วยกันนะ
ถุงทานวดสูดดม
นี่ ตลาดเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะที่เนี่ย ก็ไม่แพงนะครับตัวละ100เอง เกงยืดก็ตัวละ100นะ เหมือนเดินตลาดนัดต่างจังหวัดนะครับ โอ้ มันก็เยอะอยู่นะด้านใน เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับกระเป๋าน้ำหอม กลิ่นโคตรมึนหัวเลย
ตั้งแต่เริ่ม
อ้วน เป็นคนไม่ค่อยอ้วนไงมาพักนี้
เนี่ยครับ ฝั่งพระประแดงอาเขตนี่ก็จะเป็น ที่ ชาวพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับมาทำงานที่นี่เยอะนะ ก็จะขายดีนะคิดว่านะ ผมจะเดินสุดนะครับแล้วก็จะเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะ เนี่ยตัวละ100เอง เสื้อตัวละ50 บาท เกงยีนตัวละ100นะครับ ถ้าคลิปยาวก็จะตัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะ วันนี้เดินชมแล้วกันนะ ฝั่งนั้นเลยยังมีของกินขายอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่โค้งๆมาทางนี้ ต้องลืมอะไรไปนะ อ๋อนี่มันเคสโทรศัพท์นะครับติดฟิล์มนะ ตัวละ40 3ตัว100เนี่ย ก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ สุดตรงนี้แล้วก็โค้งมาทางนี้ มาขายมาถึงนี่เลยนี่วะ ไม่เคยเดินมาสุดนี่เลยวันนี้ครั้งแรกนะครับที่ผมเดินมาสุดนะ ตัวละ60นะครับ ตัวละ100กางเกงก็100เดียวนะครับ โอ้ยปวดแขนเนี่ย ขาเดียบเกิน ขาจัง อันนี้ก็ตัวละ100นะครับ ตัวละ89 บาทนะ อันนี้มันเป็น เสื้อ ราคาไม่แพงนะตัวละ89 บาท ตัวละ100ก็มีนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดพระประแดงอาเขตนะครับในช่วงวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ขายเสื้อผ้านะครับ เป็นส่วนที่อยู่ริมสุดของตลาดพระประแดงอาเขตนะครับ สนใจเสื้อผ้านะครับมีทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งมือสองมือหนึ่งนะครับ ของใช้ต่างๆนะ เริ่มต้นก็ประมาณ10 บาท20 บาทนะครับ ไปจนถึงหลักร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเสื้อผ้าใหม่นะครับ ก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับ50 บาทเนี่ย ผ้ายืดต่างๆนะ เนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละ20 บาทนะ ขาสั้นนะครับ 20 บาทนะครับนี่20 บาททั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นเสื้อยืดแล้วก็เป็นพวกเสื้อทำงานต่างๆนะครับโอ้คนซื้อเยอะนะครับ เดี๋ยว ผมเก็บภาพนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ตัวละ20 บาทนะครับนี่ทั้งหมดเลย เนี่ยครับ ทั้งร้านนี้20 บาทนะครับร้านนี้ นะครับก็เป็นเสื้อผ้าราคาไม่แพงนะครับสำหรับใส่ ทำงานใส่อยู่บ้านนะครับบางคนก็คิดว่ามัน อาจจะไม่ดีมันสกปรกนะครับแต่ว่าสำหรับคนไม่มีตังค์มันก็คือมันเป็นของมีค่าสำหรับเขานะครับ อันนี้เราไม่บูลลี่กันนะครับบางทีก็ เราต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่ในเขตของกรุงเทพนะครับ เนี่ย ถุงเท้ารองเท้านะครับคู่ละ10 บาท อันนี้มันเป็นถุงเท้านะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ อันนี้ถุงเท้า10 บาทนะครับ อันนี้20นะครับแล้วก็ตรงนั้น10 บาทนะ ถุงเท้า10 บาทนะครับ วันนี้พาเดินตลาดพระประแดงอาเขตนะครับบางคนอาจจะดูคลิปเพิ่งจะมาถึงนะ ก็มาเดินในส่วนของที่เป็นเสื้อผ้านะครับจริงๆแล้วมันเป็น ตลาดมือสองนะแต่ว่าอยู่ด้านหน้าไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยพาท่านผู้ชมเดินยาวนะครับเพื่อ มาดูตลาดเสื้อผ้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ5 โมง ตลาดเสื้อผ้าก็จะมีทั้งโอ้ย มือหนึ่งมือสองนะครับ มีทั้งราคาประมาณ100แล้วก็50 20ของใหม่ของแท้นะครับ เนี่ย ไปเราเดินออกดูด้านหน้านะครับ ตรงกลางก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ เหมือนคนไม่ค่อยมาตั้งร้านนะครับตรงแถวๆเนี้ย มันจะมีอยู่ริมสุดอะเยอะ อันนี้ตัวละ100นะครับ เสื้อคอกระเช้า รองเท้า180นี่ครับส่วนของเสื้อผ้าตลาดพระประแดงอาเขตนะครับท่านผู้ชม มี50มี100นะ ส่วนอยู่ตรงกลางนั้นเป็นตลาดเหมือนตลาดมือสองอะตลาดเสื้อผ้ามือสองอะครับ
ช่วงนี้มันจะนั่นหน่อยเพราะว่ามันใกล้เข้ามาก็จะขายได้หน่อยขายดีหน่อย เดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วมันไม่มีใช้
เดินย้อนกลับหลังนะครับ อันนี้ขาย ก็จะพยายามเดินให้ทั่วนะครับ จะได้เห็นว่ามี เขาขายอยู่ส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนนู้นก็จะแบกกับพื้นกันแบบนี้นะครับ ไปเราเดินกลับไปที่เก่านะครับ เพราะว่า ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนเสื้อผ้านะครับ ส่วนอยู่ด้านหลังนะครับ นั่นนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ คนไม่ใช่น้อยๆนะ คือพูดง่ายๆตลาดเนี้ย มันมีทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นอาหารการกินพวกผักสดอาหารสด อาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดแนวของผมที่มีอยู่ไม่มากนะครับ ก็เหมือนเป็นการเรียกลูกค้ามาซื้อนะครับ ก็มีค่าเข้ากันไปนะ หลักๆเลยน่าจะเป็น ของกินแล้วก็เสื้อผ้ามือสองนะครับ ของกินเยอะเลยตลาดนี้ก็คือ มาเดินแล้วก็ได้ทั้งของกินแล้วก็ได้ทั้งเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ของเก่ามือสองนะครับนี่ดู บรรยากาศแบบโอ้โห คือย่านนี้มันเป็นย่านที่ชาว เพื่อนบ้านนะครับต่างด้าวต่างๆเขาอยู่กันเยอะ นะครับก็คือจุดขายจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับท่านที่ชอบ ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินที่ไม่แพงนะครับ นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้ไม้ละ10 บาท15 บาท10 บาท5 บาท ซื้อกันเต็มเลยนะ เนี่ยคึกคักมากนะครับ บรรยากาศนี่ต้องบอกว่า คึกคักจริงๆคนนี้เยอะ คนเยอะนะของไม่ค่อยเยอะนะ ของเก่าไม่ค่อยมากอะไรมากมายนะ ของเก่าไม่ได้ว่ามันเยอะนะครับมีไม่ค่อยมากนะ แต่ว่า คนเดินเนี่ยเยอะมากนะครับ นะครับไป ผมไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เดินออกมารอบซอยนะ เสื้อผ้าก็จะเป็น เสื้อผ้าแนวมือสองนะ ของกินฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ วันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับตลาดนัด พระประแดงอาเขตนะครับ ตรงนี้ วันอาทิตย์ก็มาเดินได้นะครับชิวๆนะ มาหาของกินมาหาเสื้อผ้านะครับ40 บาทเดี๋ยวผมให้ดู ตัวละ40 บาท เสื้อแขนยาว10 บาทเนี่ย10 บาทไม่แพง ถูกมาก ตัวละ100นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับเห็นชาว เพื่อนบ้านชาวต่างด้าวชาวพม่าเมียนมา พี่น้อง เพื่อนบ้านเราอะครับเยอะนะเยอะมาก และจุดขายผมว่าก็น่าจะขายจุดกลุ่มนี้แหละ ตัวละ80กางเกงตัวละ80ของเก่า
เชิญครับด้านนี้ครับมหัศจรรย์เครื่องนวด
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นของ
ปวดหายปวดได้ทันทีเริ่มที่79 บาท
เก่าจริงๆนะ
179 บาทนะครับเชิญครับท่านที่ปวดหัวมึนงงชาตึงท้ายทอยเรียกโรคความดัน ปวดหัวไหล่เรียกโรคออฟฟิศซินโดรมปวดแขนขาชานิ้วล็อกปวดหลัง
ขาย 20 บาท
เรียกโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเครื่องนวดคุณภาพสูงปลอดภัย นวดแก้ปวดหายได้ทันที จริงๆนะครับ เริ่มที่
เขาใบละ100นะครับ
79 บาท 79 บาทนะครับท่านที่ปวดหัวเข่าเรียกเข่าเสื่อม ปวดบวมส้นเท้า เรียกโรครองช้ำท่านที่ต้องการ หายปวดจากอาการที่ทนทุกข์ทรมาน มาหาเราได้ 79 บาทเพียง 79 บาทนะครับ เชิญครับด้านนี้ครับมหัศจรรย์เครื่องนวดคุณภาพสูงนวดแก้ปวดหายปวดได้ทันที เริ่มที่ 79 บาทเพียง 79